ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆก่อนเลยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe กด แชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับวิถีไทยคนไกลบ้านนะครับ วันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมาทำไก่ อบครับ ก็เตรียมวัสดุอุปกรณ์ก็มีนี่แหละครับ กระเทียม หอม รากผักชี วันนี้เราไม่มีรากผักชีครับ ที่นี่เขาไม่กินรากผักชีกันก็เลยต้องเอาก้านมันครับ เอาก้านผักชีมาแทนก็ได้ แล้วก็มีไอ้ตะไคร้ครับ ตะไคร้มีไก่มีกะทิ พริกไทยครับ ก็มี รสดีมีผงชูรส น้ำตาล น้ำมันหอย ซอสฝาเขียวครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ก็แค่นี้แหละครับ เราจะพาเพื่อนๆทำดูครับว่าจะอร่อยไหม เพื่อนๆทำตามได้นะครับ ก็ลงมือทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็จะเอาไอ้ นี่ครับ ก้านผักชีครับ หั่นให้มันละเอียดสักหน่อย จะได้ตำ เอาใส่ครกครับ เพื่อนๆตำตามเลยครับ แล้วก็มีกระเทียม ใส่ลงไป ก็ตามด้วยหอมครับ หอมแดง โอ้ ซอยสักหน่อยครับ เพื่อที่จะให้มันตำได้ละเอียดขึ้นครับ อยู่แคนาดาครับ อยากกินไก่ อบ เราไม่ได้ไปซื้อตาม ห้างร้านครับ เราทำกินกันเองครับ อยู่นี่ มันไม่คือบ้านเราครับ จะได้ไปหาซื้อตามไอ้ที่เขาทำให้ได้ นี่เราก็ต้องมาทำกินเองครับ หิวอะไรก็ต้องทำกินเองครับ เพื่อนๆ เอาแค่นี้ก่อนครับ อันนี้ก็ ประหยัดครับ เหลือไว้ทำอย่างอื่น ไม่ต้ม แล้วก็ตำ เดี๋ยวขออนุญาตตำก่อนนะครับ เดี๋ยวตำละเอียดแล้วก็จะ เสียงมันจะดังหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน นี่ก็ได้กลิ่นหอมแล้วครับ กลิ่นหอมเครื่องสมุนไพรที่เราทำลงไปเนี่ย เขาผสมกันไป เดี๋ยวค่อยดูครับเพื่อนๆ พอทำเสร็จแล้วหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง ให้เพื่อน ตามมาสักพักหนึ่งแล้วก็พอแล้วครับเอาประมาณนี้ก็พอครับนี่ครับความละเอียด นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนครับ จะได้คลุกเข้า ให้มันเข้ากัน มือล้างแล้วครับ เรามาใส่อ่างผสมเลย นี่ครับ เอามือนี่แหละ นี่ครับใส่ลงไป ครับ จากนั้นเราก็จะใช้ส่วนผสม เครื่องปรุงต่างๆนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลก่อนเลย น้ำตาลเนาะ ใช่ไหมเดี๋ยวใช่ เอาจาก3ช้อน เพิ่มความนัวครับความอร่อย ไป แล้วก็ พริกไทยครับ ความหอม ใส่มากหอมมากครับใส่น้อยหอมน้อย ตามที่เราชอบเลยเราชอบมากหอมมากเราก็ใส่มาก เราชอบหอมน้อยเราก็ใส่น้อย
จ้างนี่แหละ เจ้านี่แหละ อันนี้หมูปิ้งนมสด
เยี่ยมมากครับ โอเคครับเสร็จแล้วเราก็ ตัวนี้เราก็ล้างแล้วนะครับไก่เอามามักเลยครับ ลงไปมักเลยครับเพื่อนๆ น้ำมักนี่ใช้ไม่หมดเราก็เอาไว้ใส่ตู้เย็นแช่ฟิต เอาไว้มักวันหลังนี้ก็ได้ครับถ้ามีไก่อีก เราบีบนวดๆจังหน่อยเด้อ ให้น้ำมันซึมเข้าไก่ครับ นวดๆบีบเข้าไป ถ้าใครจะให้มันซึมเข้าไปนั่นก็ใช้ช้อนส้อม แทงไปอีกก็ได้ครับ แต่นี่ผม ไม่ต้องเอานั่นดอกเอามาร์กไว้อย่างนี้ก็พอครับ นี่ เอาไว้แค่นี้ก็เรียบร้อยครับนี่ก็มาร์กไว้อีกประมาณ6 ชั่วโมงครับ ใส่ตู้เย็นเอาไว้ครับ แล้วมาดูกันว่า ตอน ย่างออกมาแล้วมันจะน่ากินขนาดไหนครับเอาละครับ เพื่อนๆครับนี่ มักแช่ตู้เย็นไว้เป็นเวลา1 คืน อันนี้1 คืน 1 วันครับเพื่อนๆนี่ ดูได้ เป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่ เนี่ยได้เวลาเอามาอบ แล้วครับ เอางวมไว้นี่ก่อนเลยครับ นี่ครับ โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวออกมาแล้วจะเป็นหน้าตายังไงก็ ติดตามกันตอนนี้ขอเวลาเอาเข้าเตาอบก่อนครับเพื่อนๆปึ๊บ เตาอบครับ ล้างมือกันครับเพื่อนๆ เอาละครับเพื่อนๆอันนี้ก็ ถึงเวลา ที่รอคอยแล้วครับเพื่อนๆ เนี่ยหลังจากที่เราอบมาเป็นเวลานานกันแล้วนะครับเนาะ ออกมาจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงน่ากินไหม ให้เพื่อนๆดูครับเปิดเลยครับนี่ ว้าวครับเพื่อนๆ ดูเลยครับ สุดยอดเลยครับเดี๋ยวจะดึงออกมาดู สุกหรือยังน่าจะสุกแล้วครับโอ้ยผิวสวย โอ้โหงามตามท้องเรื่องเลยครับเพื่อน ไก่อบครับ เหรอ นี่ครับเพื่อนๆ โอ้ เอาวางพุงเขียงกันกับเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆดู โอ้มีไหม้หน่อยหนึ่งครับนี่ไหม้ตรงนี้ ไฟเลย โอ้ยครับเพื่อนๆน่ากินไหมครับ นี่แหละครับผลงาน นี่ครับหน้าตาออกมาแล้วครับเพื่อนๆนี่ก็ฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าถูกใจ คนไหนที่เข้ามาแล้วก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ กดให้แล้ว วันนี้ก็ นี่นะครับผลงานให้เพื่อนๆดู นะครับ โอ้โหสุกเลยครับ สุกแล้วครับ นี่ เพื่อนๆน่ากินไหมครับ หอม เย้ายวนเลย ขออนุญาตใช้มือ ชิมก่อน เพื่อนๆอร่อยมากเลยครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับอร่อยมากก็ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆ